โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยกันใน Lord of Nazarick นะครับผมก็คลิปเดียวประตันเหมือน Black Clover แหละนะครับคือผมจะแค่จะมาเข้าเกมมาทักทายเฉยๆนะครับผมเกมนี้ก็คงจะหลังจากคลิปไปคลิปนี้คงจะไม่ลงช่องแล้วเพราะไม่เล่นแล้วนะครับก็ดูจากชื่อเนี้ยจริงชื่อเนี้ยนะเปลี่ยนมานานสักพักเพราะว่าผมก็ให้เพื่อนเล่น ให้เพื่อนเล่นตั้งแต่นานแล้วนะครับตั้งแต่ผมนั่นแหละไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ให้ไอดีเพื่อนไปเล่นนะครับให้มันเล่นต่อนะแต่ก็ แต่ก็ไม่เล่นก็แต่ก็ไม่เล่นกันแล้วนะครับเกมนี้นะครับผม วันนี้ก็เลยเข้ามาแวะนิดหน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวรับของหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคมาอุ้ย อะไรวะเนี่ย พันหนึ่งเลยเหรอพี่ชาย อืม ของแท้นะครับ อ่ะ เรามาดู ไอ ดี ก่อนละกันเนาะเพราะว่าก่อนที่ผมกำลังคือแบบ มันเป็นจังหวะที่แบบโอ้โหโคตรโคตรโคตรเชี่ยก่อนที่ผมจะป่วยแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งผมตอนนั้นเนี่ยผมไม่ทำการทำ Shalltear เอาไว้ห้าดาวแล้วนะครับจริงๆผมไปทำ Shalltear หกดาวด้วยซ้ำแต่ กูป่วยก่อนนะครับก็เลยไม่เล่นก็เลยปล่อยล้างแล้วก็ให้เพื่อนมาสานต่อแต่เพื่อนมันก็ไม่เล่นนะเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะครับเออกูนั่นแหละนะครับช่างมันเถอะนะครับเนี่ยเนี่ย Shalltear ผมกำลังทำหกดาวอยู่แต่แบบโอ้โหไม่นั่นแหละนะครับเสียดายมากอ่ะโคกิทัสก็สี่ดาวเนาะไอยูริสี่ดาวเบนห้าดาวนะครับ ส่วนทีมแดง ค่อนข้างภูมิใจนะครับก็มีทีมแดงก็ห้องฟูลพอตัวก็คือมี Shalltear เกราะเนาะอ่าหมาโคกิทัสแดงนะครับแล้วก็ ตัวของ อ่าตัวอะไรนะ ตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะไม่ชื่ออะไรวะ ไอ ไอสักอย่างอะยังไม่ได้แล้วก็ตัวที่เป็นเมจตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวน้องเคียวนะครับนี่เลย เออเนบีเอิร์ธจำไปแล้วเออเนเนบีเอิร์ธหน้ากากนะครับใช่ใช่ซึ่งทีมแดงก็ค่อนข้างภูมิใจก็เนี่ยเห็นไหม สี่ดาวไว้นะตัวนี้นะสุ่มมาสี่ดาวเลยตัวนี้ แต่แบบไม่ เสียดายที่ตอนนั้นไม่เล่นต่อแล้วเพราะเล่นไม่ไหวนะครับนะอันนี้ก็กลับมาแต่ก็กลับมาได้กลับมาได้ช่วงเวลาที่แบบว่ามันนานมันนานเกินไปแล้วคือแพทมัน แพทมันไปไกลแล้วผมตามไม่ทันแล้วพลังแค่แปดหมื่นเองนะครับ <laughs> โอเค ก็เมื่อกี้ได้เพชรไม้หนึ่งเดี๋ยวไปลองสุ่มกันสักหน่อยละกันเนาะสุ่มจะวู้เทลเทียเหรอ ไอตัวอะไรเนี่ย ไม่เอาอ่ะเอาเทลเทียดีกว่า เราเรามาสุ่ม Shalltear กันดีกว่าคนดู Shalltear ไม่ต้องต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่น่ามีอะไรใช่ไหม โอเคเรามาสุ่ม Shalltear กันสักหน่อยละกันนะครับ สิบใบไป โอเคได้ได้โลหนึ่งนะก็ จัดไป ออกมานี่ฮามากเลยนะบอกให้ถ้ามันออกมาเนี่ยจะฮามากๆเลยนะ มา ไม่ได้เจอกันนานท่านไอ อืม ฟูฟ้าฟูเชฟโชฟ้า ให้มันได้อย่างนี้ดิท่าน ไม่ ไม่เจอกันนานก็จะทำตัวเหมือนเดิมนะ อืม <laughs> โอเคมา เราลองมาลง อารีนาดูแล้วกันนะครับ ที่สาบานจริงๆเนี่ยไม่เล่นจริงเลยแต่ผมแบบไปไปไปไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> กูอยู่ไหนแล้วเนี่ยเนี่ย ว่าเดี๋ยว มาไกลจัดนะครับ ดูกันว่าตอนนี้แต้มเป็นไงมั่งนะ เรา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 มีโอกาสรีหาผู้เวลร้อยได้ไหมอยากอยากงัดดูเวล เวลเก้าเอ็ดแต่อยากงัดเวลร้อยอะได้ไหม ลองดูลองดู ไม่มีคนเวลเก้าอ๋อบอทน่าจะบอทอุ้ย หนึ่งร้อยว่ะคนดูมีเชลเทียด้วยอู้ น่าสนใจ นะครับอ่ะเราเอาตี้เราไปเล่นเลยนะครับตี้ดึกดำบรรพ์นะวัยรุ่นเคาน์เตอร์นะครับดูกันว่าเราจะยังสู้ได้หรือเปล่านะ เออมา จะโดนเขาปูยี่ปูยามกระทำชำเราหรือเปล่านะแต่ Shalltear ห้าดาวเลยนะเฮ้ยธรรมดาที่ไหนเออ ไอ้จ้างวันนี้เขาคือทัดกลางโล่ไปครับเบนเขาไปตีแบบเขาเรียกว่าตีเคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์ไปทีนึงนะครับเขากลางมา แล้วผมกลางอีกทีนึงกลางแบบกลางกลางด้วยเอ้ยแต่ว่าโล่หนากว่านะเอ้ยโล่ดูดูหนากว่านิดนึงนะให้ดูนะแล้วเคาน์เตอร์กลับไป เขา skill อะไรอย่างจำไม่รู้จักไม่เคยไม่เคยเจอ Shalltear ได้ครั้งแรกเจอ Shalltear เลยเนี่ยอย่างเงี้ยผมเมนป่าไปที่ตัวคือทัศน์นะครับ นี่สับสวนมา ปุ้มเข้าไปบึ้มเข้าไปแล้วเอาไม้ปาดเข้าไปเจ็ดพันโดดสับสวนมา และจับนี้ครับถ้าเขาปาดมายูริผมสวนแบบแรงๆไหมแรงๆปาดทีนึงยูริยูริปาด ปาดทีเฮ้ยยูริเอ้าไม่ปาดทียูริเฮ้ยปึ้ม ก็ก็ดูดีใช้ได้นะ เดี๋ยวนะก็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 สู้ได้นะหรือเขาบอท ไม่น่าใช่บอทไหมเพราะว่าจัด จัดทีม Shalltear ผมผมมองว่าไม่น่าใช่บอทนะ หรือเปล่าบอทหรือเปล่าวะ โอ้ Shalltear ตายไปแล้วนะฮะ แล้วแทงไปหนึ่งทีนะครับผม สับเข้าไปนะครับ นี่เนี่ย ดูจากทรงเราก็น่าจะชนะป่ะ เราไม่น่าแพ้อะไรนะโอ้ อุ้ยห้าม buff ด้วยเหรอเนี่ยโลไม่เด้งเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้โลไม่เด้งนะอุ้ย เหมือนจะห้ามห้ามกรอบอะห้าม buff อะไรอย่างงี้ ว้าว โอ้โหโว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วนี่เอ้าแต่ก็ล่วงได้เหมือนกันนะครับ ยังไงผมกลางกรอบให้เบนไปนะครับ ฟันเข้าไป เขากลางโล่มานะครับแทงเข้าไป เขาสับสวนมา อย่างครับเราอันติเลย แล้วเขาอันติใส่ยูริเราไม่เข้าเลยฮะโล่แข็งจัดนะครับผมแล้วเรา skill ท่านไอไปใส่แล้วเมนสับไปนะติดอมตะอยู่นะเลยไม่ตายนะ โอเค เขาตีมานะครับเขาตีกันไปแล้วยูริ ulti ใส่เรียบร้อยสองหมื่นตายนะครับ โอเค มา ก็ได้ชนะแล้วนะไม่ได้มีอะไรแล้วนะ โอเคนะครับเฮ้ย หรือว่าหรือว่าตี้นี้มันไม่ใช่ตี้แบบว่าตี้ประจำของ Shalltear หรือเปล่า อาจจะเป็นตี้อื่นตี้นี่แบบว่าไม่แบบไม่ใช่ตี้แบบว่าตี้ที่เข้ากันได้ดีหรือเปล่า ลอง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 ตี้อื่น ลองตี้อื่น เฮ้ย เชี่ยมันดูน่ากลัวจังวะ <laughs> ทำไมคนที่ที่ละครดูน่ากลัวน่ากลัว คุณคุณนะเนี่ย คุณคุณนะคนเนี้ย สองพันเหรอ คุณคุณนะเคยอยู่แอดเคยอยู่แอดทรอลปะเนี่ย อันนี้เผื่อใครไม่รู้คนดูผมผมอยู่แอดทอลเกมนี้นะเขาพี่พี่แกเขาสร้างเกมนี้ด้วยอะอยู่แอดทอลอะ เอาดูดูไม่ได้เหรอ เออช่างมันแล้วกัน นะครับ แต่คนนี้น่าจะคนละยังไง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 ก็คนผมจำชื่อเขาได้หรือเปล่าชื่อก็ใช่เปล่าวะคนนี้เปล่าวะจำไม่ได้ชื่อคล้ายๆหมดเลย เอาว่าสักหน่อยแล้วกันนะครับขอชิมหน่อย สมอง นะครับสมองแท้ง กับรันเนอร์เลนเนอร์นะครับอ่า ทำไมทำไมตีนี่มือโว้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ กูกูกูกลัวแล้วพี่ กลัวแล้วพี่ ทำไมภาพทำไมบรรยากาศมันต่างกับคนเมื่อกี้ จะทำไมบรรยากาศมันต่างกับคนเมื่อกี้ลิบลับเลยวะคนดู ทำเป็นเล่นไป อ่ะคนต่อไปเลย นะครับตี้ Shalltear ไปต่อ ไม่ what the fuck ไม่กูดูอะไรเนี่ย ทำไมบรรยากาศมันต่างกับคนเมื่อกี้ <laughs> มันต่างแบบต่างแบบเห็นได้ชัดเลยอะ มา อืม ยังไงครับผม คนนี้เราจะไหวกับเขาหรือเปล่าครับมาดูกัน คนนี้เราจะไหวกับเขาหรือเปล่า สับสวนไปนะครับผม น้องสมองระเบิดมา สมองตอนนี้อุ้ยโอ้มีการมารับให้ด้วยฮะ อ๋อมีอมตะเหรอเนี่ย อ้าวตายไปแล้ว เอ้ยยังไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ทำไมไม่ตายอ่ะ อมตะเพราะอะไรวะ ผมผมผมอ๋อแล้วแล้วแล้วก็ตายอะไรวะน่ะ กูงงกันอะไรตัวสมองวะ ไม่เข้าใจเท่าไหร่อะไรก็ช่างมันเถอะ นะครับแต่ดูว่าเราก็พอสู้ได้ไหม เออเราก็เราก็พอสู้ได้นะ เดี๋ยวนะไอ้แค่ทีมเคาน์เตอร์กูมันเก่งขนาดไหนเลยเหรอวะผม ทำไมผมตอนที่ผมยังเล่นอยู่ผมรู้ว่าทีมเคาน์เตอร์ผมสู้ใครไม่ได้เลยนะ ทำไมทำไมถึงว่ากูมันอยู่เดี๋ยวดูว่าอะไรวะเนี่ย ยังเล่นได้เหรอวะเคาน์เตอร์อ่ะ เฮ้ย เวอร์ เอาจริงนะ เวลเวลเวลผมแค่เก้าสิบเอ็ดเนี่ยแล้วทีมเคาน์เตอร์แล้วแล้วแบบชนะอย่างนี้ได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ทีมมันก็ยังตึงอยู่เลยเนี่ย ไม่ธรรมดานะ เออ อืม ไม่ได้เลยเนี่ย ยังไงผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีมีมีชงมีชิงเลยนะ มีชงมีชิงนะเนี่ย มีชงมีชิงนะมีชงมีชิงนะเนี่ย เรียบร้อยนะครับ อืม มากลางโล่ไป สับไป แทงเก็บตะแตกไปยูริ เอ้ยยาเอ้ยยาเอ้ยยายัง บึ้มไป สับเข้าไป Shalltear ลงไปนอนสามหมื่นแล้วสับเข้าไปที่ตัวแท้งนะครับหมื่นห้านะ โอ้ โอ้ยเอ้ย แต่จังหวะนี้นะครับติดฉาดด้วยยูริแทงไปไส้แตกเฮ้ย ทำเป็นเล่น มันก็ไหวอยู่นะ <laughs> เอาจริงๆมันก็มันก็ไหวอยู่นะเคาน์เตอร์เนี่ย ไม่ไม่ธรรมดาเนี่ย คนนี้เขาแต้มเท่าไหร่อ่ะผมผมจำไม่ได้แต่เวลร้อยร้อยกว่าเลยนะ เราสู้ร้อยหนึ่งได้สู้ร้อยสามแต่เราสู้ร้อยแปดไม่ได้แล้วคุณดู <laughs> เราสู้ร้อยแปดไม่ไหวนะ อันนี้จะผู้เล่นเก่าไหมแต้มไม่ขยับเลยแต้มไม่ พอกันเลย คนนี้อะไรเคาน์เตอร์เหรอ เคาน์เตอร์ที่คงเราก็ไม่ต้องเดาอะไรมากไป โอ้ทีมแดง ทีมแดงเหรอ น่าลอง ทีมแดงนี่น่าลองเหมือนกันนะเนี่ย ไหนขอลองชิม รสชาติของทีมแดงหน่อย ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยอันนี้คือทีมที่ผมที่ผมจะตั้งนะถ้าผมจะเล่นอยู่นะในทีมประมาณนี้แต่ว่าผมจะเปลี่ยนตัวของโทกิทัศแดงอ่ะไอตัวขวามือเป็น Shalltear เกาะนะครับถ้าผมจะเล่นนะเออ ผมว่าเปลี่ยนโทกิทัศแดงเป็น Shalltear เกาะนะคุณดู แต่ตี้ฝั่งตรงข้ามเป็นตี้ที่ฝันเลยนะอยากเล่นเหมือนกันนะเนี่ยดูกันว่าเขาจะทำมาตึง พอที่ผมพอใจหรือเปล่านะเวลร้อยกว่าเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยคนนี้ ถือว่าตึงเลย มาถึงตัวละครนะดูกันว่าของเขาทำมาตึงหรือเปล่า แล้วเบนสักกันไปที่เอ่อเดบิเอิร์ธนะลืมชื่อแม่งอีกแล้ว นะครับแล้วเขาแปะเลือดไหลมานะครับผม อู้เลือดไหลเออดอทดอทเขาแรงเหมือนกันเนี่ยคนดู อู้ดอทดอทเขาแรงนะเนี่ย เอาเรื่องเลยนะ ดอทค่อนข้างแรงเลยนะเนี่ย และเรากลางเกาะนะครับผมแล้วเขาบึ้มมาด้วยไอนะครับ ยังไงครับพอสาดมา แล้วเราก็น่าจะสับสนเปล่าเรียบร้อยนะครับผม ลงไปหนึ่งนะฮะลงไปหนึ่งแล้ว แล้วตัวเคียวเขาสับมา ยูริปาดคืนกลับไป นะครับวิเบนเบนเบนกูก็ติดเลือดไหลตาย เอ็ดดอทแม่ง แรงนะเนี่ย เป็นเล่นนะเอาเอาจะโทษทีเขาตายเรียบร้อยโอเคท้ายเขาลงไปนอนแล้วเรียบร้อย แล้วจะไงครับผม เบนของเราตีไป เขาเพิ่มเกราะนะครับ อันนี้ก็ยื้อแล้วนะครับ ยื้อแล้วยื้อแล้วเราตีธรรมดาใส่นะครับผม แล้วไอเราบีบหัวใจไปนะครับ เราต้องสับมา สับขึ้นกันไปตายเรียบร้อยนะครับ โอ้ ไม่อยากชนะอยู่นะเอ้ยเราเราแพ้แค่คนเดียวเองนะคุณดูแพ้ไอคนที่ผมส่งแพ้ขอโทษนะคำหยาบคือแพ้ผมแพ้คนที่ผมส่งว่าคนนั้นน่าน่าอยู่ในกิลแอดทอลไปเพราะเพราะว่ากิลแอดทอลมันไม่มีตัวตึงนะ ตอนผมอยู่ด้วยแต่ละคนนี่คือแม่งแบบไอ้เหี้ยกูสู้ใครไม่ได้เลยอ่ะแม่งโคตรน่าหนาใจเลยแต่พอมาอย่างนี้ทีมกูมันเก่งอย่างนี้เลยเหรอวะ <laughs> ว่าทีมกูมันดูสู้ได้เลยวะ ว่าอยู่นะกูไม่เห็นสู้ใครได้เลยวะสภาพแม่งดูไม่จืดเลยอ่ะ เฮ้ยทีมผมมันแกร่งไหนเลยอ่ะเนี่ย โอ้จี้เสร็จ ทำเป็นเล่นนะผมอาจจะกลับเล่นก็ได้นะหยอกเล่นไปเล่นแล้วขี้เกียจเล่น ขี้เกียจเติมนะครับผมตอนนี้ก็ ผมติดแคทแฟนตาซีนะครับก็เลยเกมนี้เลยไม่แตะนะครับนะ <laughs> แต่ทีมผมมันก็เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยตบตบเวลร้อยเป็นขี้อยู่นะ เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย หาต่อหาต่อเวลร้อยเวลร้อย เริ่มเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว แต่ว่าเราเหลือแค่ไม้เดียวแล้วคนดู แต่เริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้อันนี้คือทีมเคาน์เตอร์ยุคใหม่เหรอคุณดู อันนี้คือทีมเคาน์เตอร์ยุคใหม่เหรอไม่ตัวอะไรวะน่ะ เป็น skin หรืออะไรเนี่ย อันนี้คือทีมเคาน์เตอร์ยุคใหม่เหรอ ตัวอะไรอ่ะ skin ถ้าเป็นเดี๋ยวนะขอขอเช็คก่อนนะคุณดู มันคือสกอ๋อน้องน้องน้ำป่ะ ตัวน้ำป่ะ ไม่แน่ใจฮะแต่ว่าก็น่าลองเหมือนกันนะแต่ว่าเคาน์เตอร์เรา เราน่าจะชนเขายากป่ะเพราะว่าเคาน์เตอร์มันก็วัดกันที่ที่ stat ด้วยนะเพราะว่าเราก็เคาน์เตอร์กันไปมาไงใครแรงกว่าชนะ แต่ก็ลองลองดูก็ได้นะครับอืม แต่เราก็น่ามีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงโอเวอร์น้อยกว่านะของน้อยกว่าเดี๋ยวไม่ได้ฟาร์มแม่งเลยไม่เล่นเป็นเดือนแล้ว เออน่าเป็นน้องน้ำจริงด้วยนะครับไปลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะ แต่นะ ถ้าเราเล่นสูตรเดิมอ่ะ ขอกดมือนะคนดู ถ้าเล่นสูตรเดิมมาได้ปะ ลองดูดิ เอ ไอ จะเก่งแค่ไหนกันเชียววะ เพราะว่าทีมเคาน์เตอร์มันก็จะแบบแบบแบบนี้นะคนดู เอ๊ะ เดี๋ยวนะมัน มันคือ skin ใช่ไหม หรืออะไรวะงง งงเบย อ่ะกดมือแล้วกันนะมันเคาน์เตอร์ต้องกดมือนะไม่งั้นเดี๋ยวมันตีกันมั่วนะ อยากลองดูว่ากดมือยังจะไหวหรือเปล่าถ้ากดมือยังไหวก็โอเคนะ ก็แตะแรงอยู่ถ้าผมเล่นต่ออ่ะ อันนี้ก็ ทิมไปนะครับเก็บ stack ไป โอเค อาจจะช่วยเจอก็คือเยอะเยอะเยอะยา ปาดไปที่ ยูริ นะครับ โอเค กลางเลย เฮ้ยทำไมตัวมันดูมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลยมันคือตัวอะไรวะ มันคือ skin ของนี่ปะตัว เอส อาร์ ปะวะไอตัวที่มันเป็น เอส อาร์ แล้วสามารถขึ้น เอส อาร์ ได้ไอตัวอะไรนะยูริ ยูริล่างไม่ใช่ยูริดิตัวอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ฮะ แต่ทำไมมันดูแบบ <laughs> ดูง่อยจัง เราข้ามเบนไปก่อนแล้วกันนะผมว่านะ บีบหัวใจแล้วสับเลย ฟึบ ปุ้ยอุ้ยอุ้ยโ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 ย สมแล้วที่เลเวลเยอะกว่าแข่งเหมือนกันเนี่ย ฟาบ อุ้ยแข็งแข็งแข็ง แข็งเอาเรื่องเลยนี่พี่บาวนี่ พี่บาวแข็งเอาเรื่องเลยนี่ กูทำเฮียอะไรดีนี่คิดไม่ออกนี่ <laughs> ชิบหายแล้วนี่ กลางให้ตัวเองก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวเชียวเชียวกูตาย เอา เอาโดนอะไรตายนี่ <laughs> โดนโดนอะไรตายนี่ไม่ได้มอง เรียบร้อยเบนตายถ้ามึงอ่ะจบเรียบร้อยก็ยังสู้เคาน์เตอร์ได้อยู่นะ เวลร้อย แต่ผมเดาว่าน่าเป็นตัว skin S ตัว เอส อาร์ ป่ะ ผมผมจำไม่ได้อ่ะโอ้จำไม่ได้มันคือตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอต้องออกดู skin หน่อยละ เดี๋ยวเขาแคปข่าวว่าถ้าถ้าเป็นตัวละครปล่อยสายฟ้าอย่างเงี้ยน่าสงสัยน่าเป็นในตัวนั้นนะที่ผมในคิดอยู่ในหัวเนี่ย ถ้าเป็นไอตัวนั้นแน่ๆเลย ไอตัวนั้นแน่ๆเลย แต่ขอจบนี่ก่อนนะคนดูนะ โอเค ยังไม่จบอีกนะครับตีต่อไปเรื่อยหนุ่ม ตีต่อไปเรื่อยตีต่อไปเรื่อยตีต่อไปเรื่อยว่า แทงจึกๆอ่ะ เอ้ยยกฟ้าฟ้าปะแทงจึกๆเลย สับเข้ามายังไงยังไงจึกจึกจึกช่อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง สับไปตัวระเบิด แทงเข้าไปมันไม่ตายด้วย อู้ไม่ตายไม่เป็นไรตายซะ แปะ <laughs> หัวใจสลายนะครับอ่ะ เราดูกันว่าตัวสงสัยมันคือตัวอะไรนะ อืม ไอตัวปล่อยสายฟ้าอย่างเงี้ยมีตัวเดียวแม่งคุ้นมากเลย ถ้าเปิดไปกินไปใช่นี่คือแน่นอนเลยเฮ้ยแต่เราก็ไม่ธรรมดาคุณเราเราแพ้แค่คนเดียวเองนะเว้ยตัวเนี้ยเนี่ยแหละเราชนะเวลร้อยเจ็ดได้นะแต่เราแพ้ร้อยแปดถึงมันจะห่างแค่เวลแต่ว่าคนเนี้ยเขา เนี่ยผมสงสัยจริงคนนี้แต่น่าอยู่คือแอตทรอลนะเออของผมจำชื่อเขาได้ ลางๆอยู่เหมือนกันคนเนี้ย เอาเป็นว่าช่างเหอะนะครับ นี่เลย ใช่ปะ ใช่ปะวะ ไอตัวนี้ปะ คับใครคับเขาไม่จะใช่วะ เหี้ยใช่เถอะ ใช่จริงๆด้วยนี่ กูนึกว่าตัวอะไรก็สงสัยอยู่ปะโถเอ้ยว่าแล้วเชียว อืม โอเครู้เรื่องเลยนะครับ โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ละกันเนาะนะครับ เราก็สามารถ เล่นเคาน์เตอร์ชนะในลีกได้อยู่นะเออผมก็ตบเวลร้อยได้สบายๆแค่บางคนนะ บางคนก็สู้ไม่ได้นะครับ เหมือนคนที่เวลร้อยแปดคนเนี้ย แม่งแบบ ตัวกูกระจายเลย <laughs> แม่งละลายเป็นขี้เลยอะนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณดูบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ